เทวสถานปางแขกแห่งนี้ครับ ดูแลโดยเทศบาลตำบลท่าศาลา
ย้ายมามางานแผ่นดินสมเด็จพระนารายณ์กี่กี่ครั้งแล้ว ครั้งแรกเหรอโอ้ตั้งแต่สาวๆเพิ่งเคยมาเนี่ย
อ๋อเคยมาเคยมาแต่ว่าหยุดไปประมาณสองสามปีแล้วไม่ได้มา
ไม่มีไม่มีตังค์ซื้อเสื้อ
ที่ผมแต่งเป็นชุดในสมัยรัชกาลที่
ให้มันเข้ายุคนิดนึง
เป็นตำรวจโบราณเหมือนกันนะครับแต่
ปองคนเดียวที่หลอกแบบนี้ อ่า นะครับทุกวันเนี้ย นะครับตำรวจจะขี้อาย
ที่อยู่ทั่วบางรายเชิญด้านบนได้นะครับมีน้องๆเป็นในแบบให้นะครับด้านบนครับมาพร้อมนะครับ
เปลี่ยนบ้าง
นะครับ
แต่ก็น่าเปลี่ยนนะเนาะ
งานนี้เป็นอะไรนะครับอยากให้เชิญชวนมาบันทึกภาพร่วมกับน้องๆ ที่ครับมาด้านบนเลยแต่งตัวสวยงามครับ ต่อต่อแถวไว้เลยนะครับตอนนี้ จ่าย
ขอให้ท่านนะคะ เข้าประตูที่สอง แต่ไม่แชร์นะ ร่วมงาน
<laughs>
เยี่ยมเยือนมารับชมด้วยนะคะ ขอต้อนรับนะคะ บางระจันจังหวัดสิงห์บุรีค่ะ อย่าเพิ่งไปนะคะเดี๋ยวรอช่างภาพเทศบาลรอสักครู่ก่อนนะคะอย่าเพิ่งแตกแถวนะคะ อย่าเพิ่งแตกแถวนะคะ กี้เลยค่ะ โอ้โห ขอบคุณมากค่ะ พม่าก็มาแล้วค่ะ จะเกิดศึกตรงช่วงนี้ไหมคะเนี่ย จริงๆนะ
เขียนบทแล้วก็กำกับการแสดง
ค่ะ ค่ะ
งานอ่าแสงสีเสียง
เทศบาลเขาสามยอด
ของเมืองเทศบาลเขาสามยอดในปีนี้ว่าด้วยองค์สมเด็จพระนารายณ์มหาราชครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ตอนนี้ผมเสียวข้างหลังมากว่าเขาจะหันมาฟันเราไหม
ใช่ค่ะ
มีทองเหม็นใช่ไหมเนี่ย มีพนักงานตรวจเที่ยวถึงทองเหม็นมากันเพียบเลยทำไมโชว์โชว์นี้ถึงชื่อว่าลพบุรีเรเนซองส์
ค่ะ
ทำไมถึงชื่อลพบุรีเรเนซองส์ครับอย่างแรกต้องถามก่อนว่า ท่านใดรู้จักความหมาย หรือที่มาของคำว่าเรเนซองส์บ้างไหมฮะ
นายจันหนวดเขี้ยว โอ้โห มาแล้วนี่เป็นไงเป็นไง โอ้สวยมากครับสวยมาก ทหารโหดๆทำอย่างนี้ดิ mini heart หน่อยทหารหน่อยทหาร mini heart ได้ไหมปีก็จะมา แบบทหารชาวบ้านมีทหารคุ้มครองนั่นเป็นไง ศึกบาจันจำให้มันพี่น้องชาติไทย นั่นโอ้โหเสียงดังๆอย่างนี้ เรากลับไปบ้านไปเถอะ ขวามา ซ้ายตาม สวัสดีค่ะเฮีย โอ้โหเนี่ยเนี่ยเป็นไง โอ้โหนี่สวยที่สุดรูปเนี้ย นะรถผู้ใหญ่พี่พี่ขออนุญาตไปยืนยืนตรงกลางตรงโค้งตรงลานหญ้าครับขออนุญาต อ่าไปโค้งตรงลานหญ้าเลยครับ รถจะพักเลย ลงมาได้ เดี๋ยว
สองมาเลย มาแล้วจ้า รถไฟมา